สวัสดีครับ เพจคนทำถังนะครับ วันนี้จะมา อัปเดตนะครับ อัปเดต การทำถัง อบไร้ควันนะฮะ อันนี้นะครับ เป็นถังที่กำลังประกอบนะครับ ที่เราผ่าไว้นะเนี่ยเนาะกำลังประกอบนะครับ ที่เราผ่าไว้เนี่ยสองข้างนะครับ เป็นถังเนยนะครับ ถังเนย ถังเนย เอาใช้ประกอบอาหารนะครับ เนาะ นี่นะครับ จะเป็นประเภทนี้ครับที่เรา เอาทำให้ลูกค้าส่งนะครับไอ้ตัวนี้เป็นสองร้อยลิตรนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยที่เราเตรียมส่งเนาะ เตรียมส่งนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็น หน้างานที่เราทำนะครับทำ ก็คือสั่งนะครับสั่ง สั่งทางโทรศัพท์หรือทางไลน์หรือทาง ออนไลน์ หลายๆด้านสั่งมานะครับเสร็จแล้วนี่ผมก็จะขึ้นงานนะครับขึ้นงาน เอ่อเป็น แบบนี้นะครับคือแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่งแบบไหนก็ทำตามลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ แจ้งรายละเอียดมาครับทางไลน์หรือไม่ก็ทางแชทหรือไม่ก็โทรศัพท์มานะครับ ถังเรามีหลายขนาดครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดสองร้อยยี่สิบลิตรก็มีนะครับอันนี้ขนาดใหญ่สุดของของทางร้านเราครับแต่หลัง แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่า ลูกค้า สนใจอยู่ที่สองร้อยลิตรส่วนมากเนี่ยสองร้อยลิตรเราก็แค่นี้ฮะเนี่ยจะสูงกว่ากันนะครับ เนี่ยสองร้อยลิตรครับนี่สองร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ใหญ่แล้วก็ ราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนหน่อยนึงนะครับ เนาะ อันนี้คือเราผ่าไปแล้วนะครับสองร้อยลิตรนะครับ อันนี้เตรียมประกอบนะครับ ประกอบนี่ก็เราทำสีนะครับทำสีโครงไว้นะครับ ทำสีโครงนะ เสร็จแล้วก็จะประกอบเข้าตัวนี้นะครับประกอบเข้า เราก็จะมีเก็บสีนะครับเก็บสีกันสนิมเก็บสีให้มันเนียนนะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือที่เราทำนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ขนาดไหนมีขนาดสามสิบลิตร หกสิบลิตร หนึ่งร้อยลิตรสองร้อยลิตรแล้วก็สองร้อยยี่สิบลิตรนะครับ ก็ สามารถสั่งตรงเข้ามาได้นะครับกับเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ผมมีเบอร์โทรทิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ add ไลน์เบอร์โทรนั้นก็ได้นะครับ add ไลน์เบอร์นั้นเลยนะครับ ทำส่งทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด นะครับผมทำทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับนอกจาก อาจจะไม่สบายหรืออะไรนี่แหละก็จะไปพักบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ เนาะก็จะส่งให้เขาพรุ่งนี้ครับ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ของลูกค้าที่อยู่ กรุงเทพเพชรเกษมนะครับ อันนี้ส่งวันนี้ครับ ส่งวันนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงถ่าน เป็นเหล็กเส้นหนาสาม สามมิลนะฮะ หนามากนะครับ เนี่ยหนามากครับ เนี่ยเนาะ ครับ ก็จะ เอามาสวมใส่กับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีช่องใส่อยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็ก ลูกค้าสั่งเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงสเตนเลสแล้วก็มีนะครับ อีกราคาหนึ่งนะครับ ก็จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ทำ อ่าหนึ่งร้อยลิตร สองร้อยลิตร แล้วก็สองร้อยยี่สิบลิตรเนี่ย มี เราทำทั้งหมด มีทั้งตะแกรงชั้นเดียว แล้วก็ตะแกรงสองชั้นนะครับ แต่ สามสิบ ลิตรกับ หกสิบ ลิตรเนี่ย เราทำแค่ตะแกรงชั้นเดียวนะครับ แต่เป็นสเตนเลสกับเหล็กนี่อยู่ที่ลูกค้าจะสั่งนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เนาะ เนี่ยถังเราครับ อันนี้เป็นถังไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะครับ เป็นถังเดิมๆ ถังใส่เนยมาครับ เนาะ เนี่ยนะครับ หน้างานครับที่เราทำ โอเคครับ งั้นแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจสั่งนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ สั่งได้เลยครับ วันสองวันก็สามารถส่งของได้เลยครับ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ